พี่น้องเอ้ย มื้อวานมื้อก่อนนี่แดดออกทนโท่ค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะพี่น้องคะ ฝนตก แต่ชีวิตเมืองนอกก็ต้องไปเฮ็ดงานคือเก่าเด้พี่น้อง บ่ได้นอนเกาดากเกาก้นอยู่เฮือนนะคะ ต้องออกไปเฮ็ดงานค่ะ ลุกขึ้น อาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานค่ะ มาเปิดกระจกดู อุ๊ยตาย หุงแล้ว อิหยังเกาะ ฝนตกค่ะ นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านที่สาวอุดรอยู่ค่ะ แอนไม่ได้อยู่บ้านเป็นหลังนะคะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นอพาร์ตเมนต์หรืออิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ ตรงที่สาวอุดรอยู่นะคะ นี่ค่ะ โครงการของเขาจะมีอยู่ 30 ห้องนะคะ นี่ 30 ห้องค่ะ แต่ละห้องก็จะมีสี่ห้องนอนนะคะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัวค่ะ หมู่เจ้าค่ะ แต่ละโครงการ แต่ละห้อง บ้านแต่ละหลังก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ สี่ห้องนี้แล้วแต่เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังนะคะ เจ้ามีคนนอนอยู่หลาย เจ้าก็นอนหมดทั้งสี่ห้องก็ได้ค่ะ หรือเจ้าอยากแบ่งออกเป็นห้องทำงอกทำงาน หรือเจ้าอยากแบ่งออกเป็นห้องคาราโอเกะของเจ้า ก็แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดเลยค่ะ แต่พูดให้ฟังว่ามันมีอยู่กี่ห้องนอนค่ะ ลุงป้าน้าอาคะ นี่ค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ หมู่บ้านที่สาวอุดรอยู่นะคะ แล้วก็จะติดกับสถานีรถบัสด้วยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตรงที่นู่นค่ะ ตรงหลังต้นไม้ ข้ามมาลงรถไปก็สิเป็นตรงที่รถวิ่งนะคะ ตรงนั้นค่ะจะเป็นสถานีรถบัสเลยนะคะ มันสิสะดวกสบายค่ะ หมู่บ้านที่สาวอุดรอยู่นะคะ รถบัสก็สิไปทั่วหมดสารทุกค่ะ ถึงเยตบอยเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ถึงเยตบอย ถึงทุกหม่องละค่ะ เจ้าอยากไปไสเนาะค่ะเนาะ ก็สิง่ายๆ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ฮู้บ่ บ้านอยู่ติดรถไฟ ติดรถบัสอย่างเงี้ย แอนขึ้นรถบัสไม่เป็นนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ประเทศสวีเดน 10 กว่าปีนี่ นับครั้งแทบได้นะคะ ที่สาวอุดรขึ้นรถบัสค่ะ สมัยก่อนแอนไม่มีใบขับขี่ คุณสานี่วิ่งไปส่งทุกที่นะคะ ขอให้อยากไปไสค่ะ รับส่งตลอดค่ะ เลยบ่ค่อยที่สิขึ้นรถบัส เลยบ่ค่อยที่สิเก่งรถบัสพอเท่าใด สิเข้าไปหาน้องสาวในเมืองเยตบอยแต่ละทีนี่ โอ้ย ไปบ่ทันถืกอยู่ค่ะ ยังต้องถามเขา ยังต้องให้เขาออกมารับเนาะค่ะเนาะ เห็นน้องแดงของเราไหมคะ น้องแดงของเฮาก็สิจอดอยู่แบบนั้นค่ะ แอนไม่ได้เอาเขาไปเก็บในโรงรถนะคะ สีขาวๆ นะที่เป็นยาวๆ เห็นบ่คะ ยาวๆ ไปนะคะ จะเป็นโรงรถของเรานะคะ แต่ละหมู่บ้านนี่สิมี แต่ละอะไรนะคะ แต่บ้านแต่ละหลังจะมีโรงรถหนึ่งคัน แล้วก็จะมีที่จอดข้างนอกหนึ่งที่ สิรวมกันเป็นสองจอดที่รถนะคะ หมู่เจ้าคะ สองจอดที่รถแบบนั้น แฟนก็สามารถเอารถเข้าข้างใน เฮาก็สามารถจอดรถข้างนอกได้นะคะ แต่สำหรับตัวสาวอุดรน่ะ บ้านสาวอุดรมีรถสามคันของลูกสาวด้วย ก็ต้องเช่าของคนที่เขาอยู่คนเดียว แล้วก็เขาไม่มีรถสองคัน เหมือนกับว่าไม่มีแฟนอยู่ด้วยจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็ว่างที่หนึ่งจั่งซี้ เฮาก็สามารถเช่าของเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศฝนตกนะคะ ไปค่ะ ออกไปทำงานกันนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ